หลักการจำตารางธาตุมันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดกันไว้ เริ่มกันที่หมู่ 1เลยกับ Li ที่เรียกกันว่าลิเธียม Na นั่นคือโซเดียม ส่วนตัว K นั้นเรียกว่าโพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs นั้นมันก็คือซีเซียม Fr ก็คือฟรานเซียม ส่วนหมู่ 2มันก็มีมากมาย B ก็คือแบริเลียม Mg ก็คือแมกนีเซียม Ca ก็คือแคลเซียมนั่นไง ก็ Sr คือสตรอนเซียมใช่ไหม Ba แบเรียม Ra เรเดียมใช่ไหม ในหมู่ 3เลยจาก B โบรอน และ Al ก็คืออลูมิเนียม Ca นั้นพวกเรารู้ว่าคือแคลเลียม Ln นั้นมันก็คือตัวอีเลียม บอก Tl คือตัวทีเซียม มาต่อเลยเริ่มกันที่ C คาร์บอนใช่หรือเปล่า S นั่นคือซิลิคอน Ce แน่เลยคือเจอร์เมเนียมนั่นไง Sn ทินคือดีบุก Pb นั้นคือธาตุตะกั่ว ต่อมากับหมู่ 5A N N คือธาตุไนโตรเจนใช่ไหม P ก็คือธาตุฟอสฟอรัส S S คือแซงซัน S C คือแอนติโมนี ก็ Bi นั่นคือบิลิใช่ไหม หมู่ 6 นั่นมันที่ออกซิเจน S ซัลเฟอร์มันเป็นกำมะถัน และ Se ก็คืออลูมิเนียม Te นั่นก็คือเทลูเรียม To นั้นมันก็คือโพลูเนียม ส่วนหมู่ 7นั้นเริ่มสักที L4 ฟลอรีนโคใช่หรือเปล่า
ใช่ไหนอะ ตรงไหนอะ
โบรมีนนั้นยิ่งคือสตี At นั้นเรียกกันว่าแอคทีนหมู่สุดท้ายคือแกเฉื่อยไง และ He มันก็คือซีเรียม ส่วน Ne ก็คือนีออน Ar นั้นพวกเรากันว่าอาร์กอน Kr คือซินอน Xe นั้นก็คือซีนอน ใช่หรือเปล่า
เยอะเยอะไปไหม
อะไร
นีออนนีออน จบแล้ว
แล้วก็ bye bye นะ
ค่อยมาตัดตอนหลังได้ไหมอ่ะมาตัดตอนท่องตอน
หนึ่งสองสาม bye bye
ใบเฮียท่องไม่ได้